สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกับพอกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมเนาะจ้าแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็สิเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณตบท้ายด้วยแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดไต้ฟ้ากันก่อนเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเนาะจ้าเพิ่นก็ให้เขาโตเด่นเนาะจ้านั่นก็คือหลัก2เลขออกเลขท้าย2ตัวล่าง21เนาะจ้าก็ให้เขาตัวเด่นหลัก2พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่2มกราคม2568กันต่อเลยจ้าซึ่งแอดไต้ฟ้าเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้า ซึ่งรัฐบาลไทยงวดนี้เพิ่นก็ให้โตเด่นไปที่หลัก2เช่นเคยเนาะจ้างวดนี้ก็2มาอีกพี่น้อง ให้มา2โต5หางเนาะจ้านั่นก็คือ20 24 27 28และ29จ้ะ20 24 27 28และ29เด่น2วิ่ง2เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดไต้ฟ้าเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2มกราคม2568ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่3กับ4เด้อพี่น้องเด้อเด่น3กับ4เนาะจ้ะ ซึ่งก็ได้แก่35 36 37 45 46และ47จ้ะ35 36 37 45 46และ47เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2มกราคม2568ซึ่งให้เด่นบนไปที่4กับ7วิ่ง4ชุด3ตัวให้มา4หางนั่นก็คือ455 469 754และ756ชุด2ตัวบนให้ไปที่47 49 77และ75ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้เด่นไปที่0กับ2สั่งวิ่ง0 2ตัวล่างก็คือ02 03 27และ 29 3ตัวเม็ดเดียวฟันธงไปที่455 2ตัวเม็ดเดียวฟันไปที่47ต่อด้วย2ตัวล่างฟันให้ไปที่02เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดไต้ฟ้าซึ่งก็ให้เขาตัวเด่นก็คือหลัก2เนาะจ้ะก็ตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้โชคให้ลาภในวันที่2มกราคมปีใหม่ของเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณพี่น้องแอดญ้ออินเตอร์แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดี ในวันปีใหม่เนาะพี่น้อง2มกราคมแล้วจ้าขอให้โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆมันๆกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าแอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า